พี่น้อง ลุ้นรอบกันครับผม โอ้โห รอบโป่งขนาดเลยพี่น้อง นี่ใบไม้ออกหมดเลย ที่ผมกั้นไว้ ยังบ่เนาะนี่เนาะพี่น้อง เปียกๆ ครับผม มีปลาเข้าละ ตัวนี้ตัวน้อย หนักๆ วะ โอ้โห อุ้ย มาแล้วสองตัวพี่น้อง งามๆ ครับผม อื้อหือ แม่นบ่ โอ้ อื้อหือ อื้อหือ หลังนี้จัดมาสองครับผม โอ้ย ใบไม้ร่วงเลย อื้อหือ ขึ้นมาจริงด้วย สองตัวงามๆ ผมพี่น้อง เอาละ ตัวงามตัวส่ำกันดีเลยปลา เอา เอา โอเคครับผม เดี๋ยวปลาออกบัดนี้พี่น้อง สองตัวนะ หนึ่ง สอง โอเคครับ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆ ครับผม มาแล้วพี่น้อง หลังแรกของเฮา มาคู่เลย ตัวใหญ่ครับ ผมว่าแล้วต้องเข้า ครับ ตัวที่หนึ่ง แล้วมันต้องเข้าวะ เห็นป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่เมื่อวานนี่ เห็นมันขึ้นมาอยู่ คุ้มแล้วพี่น้อง หลังเดียวสองตัว ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วพี่น้อง มันหมานครับผม แต้มที่สอง ตัวน่าจะโลได้ครับ ขี่แล้ว มันหมานแล้วครับผม สองตัว ดูหลังต่อไปกันครับ